สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีตอนค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่
กินอาหารเลย
ลาบเทาพี่น้องมามามากินลาบเทานำกันพี่น้องเอ้ย ปลาตัวเป็นตะกินขนาดลาบเทาพี่น้อง
อร่อย
ลาบเทาใส่หมักเขือใส่หมักแข้งเนาะพี่น้องเนาะอื้อหือน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย อันนี้ยังร้อยอันนี้
เออมันตัด
ลาบปลาแจ่วหนึ่งพักพี่น้อง
มึงสิว่านี่อีกเสียกินข้าว
อันนี้อะไรเนี่ยของอีล่าทำไมเนี่ย
ไข่
อ๋อไข่เจียวของอีล่าไข่เจียว
ใช่
อ่า
ไปกับมึงเขามาหาไปหาเขาแต่
ของอีหลายังของอีหลายัง
เขาบ่ทันนอนดอก ลงไปหาเขาลูกเติ้นขี่รถพาลงไปหา สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศของเฮาอยู่ประเทศไทย ก็ดีเนาะกินข้าว ตอนกลางคืนนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อตอนกลางคืนพี่น้องลาบเทามื้อนี้
แซ่บแซ่บเด้อนี่
เมนูเด็ด
มาเด้อแม่ใหญ่เมือง
เมนูเด็ดลาบเทาพี่น้อง
ใหญ่เมืองแม่ใหญ่แว่มานำกันเด้อ
แม่ใหญ่เหมือนแม่บ่าวโบเนาะเพิ่นมา จอบร้านไส้น้อยเพิ่น มาเล่น
กินก็จะกินนั่นสิว่ากินเอือกเอือกเอือกมันเอือกเอือก กิน
กินน้ำจะกิน บ่มักกินน้ำมันได้แล้ว
หนึ่งพักจำแจ่ว
กินข้าวกินน้ำ
ก็ต้องกิน
ผักกาดซองพี่น้อง
เอาข้าวใส่ปากให้นั่งนะลูก
เอาเสือมานอน
อยากก็ไหวนะ
มันเจ็บกระโตสิ
เอาเลยเอา
บ่อยากนอน
เป็นหายร้ายเนาะ
คนหลายเหรอ
ใส่ข้าวในที่ลูก
น้องร้อยคือบ่ไปตักเอาต้มปลา
บ่ใส่ข้าวให้น้องใส่ข้าวให้น้อง
บ่ได้อุ่น
ต้มปลาในหม้อน่ะติ่ม
หัวมัน
เบิ่งเองได้คุ้มเองได้บาดได้
ไปกินมื้ออื่นค่ะ
บ่ได้มีแม่ย่าตานายมาคุ้ม
ไปกินมื้ออื่น
นั่นแหละ
เฮ็ดเองคุ้มเองได้ ก็ยังว่ามีแม่ย่านี่
แม่ใหญ่คุ้มเนาะ
เองคุ้มเองได้
แม่ใหญ่คุ้มแล้วสบาย
แม่ได้ก็คุ้มเองได้ บ่จักแม่บ่ทำ
เอาอีร้อยยาแหละ อิ่มนะกินข้าวน้อยลดหุ่นพี่น้องผู้สาว
แล้วแล้ว
กัปตันบ่มีการลดกินอย่างเดียวอันนี้นะกับปลาเมา มันอยากออกข้างออกแอวออกอะไรก็เรื่องของมันเนาะ
นั่นละ นั่นก็เรื่องของมัน
อิ่มอิ่มแล้วพ่อ
ว่ากินแล้วมีแห้งเห็นงานแล้วพ่อนะพี่น้องเรื่องหุ่นน่ะบ่ต้องห่วงมันอยากเป็นได้เรื่องของมันโลด กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะกินยังไง เราก็ดำเหมือนเดิม
กินน้ำบ่มื้อยังบ่เบิดกระติกอยู่
กินยังได้ก็ดังฮักเหมือนเดิมตาสิอีก
เออ กินกันยังไงก็คือเก่า
กินจังใดกับปากแปรเหมือนเดิม
หลาหัวก่อน
นั่นบักบอย
เวลามานั่งน้ำอ้ายพี่มานั่งน้ำพี่ เออมาเข้ากล้องสบายดีป่ะลุง
ที่นอนผีก็ได้ถ้าเข้า
เวลาบ่ได้เข้ากล้องนำนะ
ถ้าน้องนอนก็นะ
สบายดีป่ะ
นบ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 ดีๆนบดี
สบายดีป่ะลุง
ตักเองเด้อ
ๆอ้าว
สุดยอดเลยน่ารักที่สุดเลย
จะแพงครับ
ตักเองเลย
ตลาดมาก
อย่าเอิ้นยายเหมือนมากินข้าวไหมลูก
ร้อยมาเอาผ้าขาว
เอิ้นด้วย
ย่างกิน
เอิ้นยายเหมือนยายแบะมากินข้าวนะแม่
เกี่ยวลวกผัก
เอิ้นตาลุงมากินข้าวด้วยลูก
เม็ด
ร้อย
ข้าวผัดหัวผัก
บอกมาผ้าขาว ผ้าขาวสามเถื่อ
แล้วว่าเขาแม่กินแล้ว
ไปทางหลังลูก
สามเถื่อยังบ่ได้ยินเขางง
กินข้าวนำกันเด้อ มันละ
อืม
ยังมือล้างมือใส่
บักกับไก่มึงน่ะไก่ตีบ่กับ
มันมีแต่ออกไปละ
ไป
มึงว่ามึงอยากเปลี่ยนไก่ละ
ลูกให้อีร้อยเอาเขามาให้
ฮะ
ย่าง
มึงว่ามึงอยากเปลี่ยนไก่ละนะ เปลี่ยนมานี่นะ
โอ้ยปตตันเอาไปแล้ว
เอาบ่น้ำล้างมือ
มึงขายให้เราบ่
บ่
ร้อยเอ้ย
แลกไก่แล้วอะคันอยากได้ไก่ต้มป้ามันมาแล้ว
เอาน้ำใส่ชามมาให้แม่ล้างมือหน่อยลูก
แลกไก่ต้ม
ไก่โผกูเผื่อเอาไปเตะกูสิตาย
ซื้อมา3,000แหละตามันบอด
นั่งเจ็บแข้งเจ็บเจ็บตัวได้บ่
ยังมาทำอะไรอยากเลี้ยงไก่ตีซะบ่
บ่นะไก่ตัวนั้นมัน
แม่น้องจ้าได้เอาลาบเทามาให้
เอาเตะมื้อนี้ตัวนึงตาย
เอาใส่กล่องมาให้ก็กินข้าวกล่องเลย
เตะกับไก่อัน
หมอว่ามันฉีกแห้ง
วันเอา
หัวอีวี
เอาเปิดกล้องเอา
ไก่เคี้ยวเจ้านะ
อืม
ตัวได้อยากตาย
บันน้ำล้างมือใส่
ไก่เพื่อเราอยากตาย
ซ้ำมันนะลูก
มันคนเอาเตะ
มากุมคออยู่
น้ำยางโดยเฉพาะเลยเด้อบัด
มันก็เพิ่นนั่นแล้ว
สบายดีพ่อพี่น้อง
ฉันซื้อมาให้เพิ่นว่ามีแต่ลูกเจ้าสิขายไก่ข่อยสิซื้อเอา
กินข้าวเย็นเนาะไปอุ่น ไปอุ่นนะไปอุ่น
มักฉันแหละเกาะมือแล้ว
ต้มปลา
เอาเลย อื
มันไปเตะกับไก่ไผ
ม
ยังนะ
สมไม่ยากเนี่ยหมูคือเนื้อเนี่ย
เนื้อเนื้อ
อีวีว่าซะ
อืม อย่างนี้ต้องซีมนิดหน่อย สมเนื้อมันก็สุดยอดเลยแล้วเจ้าตามมาผิดดิบ
เราว่าคือ
ร้อนสะใจ
มันเตะกระดอกกระเดียเขาเจ้าเขาไปใส่
ทอดอีหลาแน่
จักเด้บักฉันก็สิว่า
หลาใส่ข้าวน้ำในต
ไปเอาไปหลักเตะผู้
ี
ไม่อยากเลยเข้าแม่
หัวมันหายหน้าผู้
ใส่
จนไก่ก็สิตาย
เออ ใส่
กินข้าว
เพิ่นกินเองเพิ่นปั้นเองกินเองเพิ่น
ข้าวใส่ข้าว ใส่ข้าวให้แย่
นี่แต่เป็น
มีน้องแล้วเพิ่น
ไว้
เอา
เริ่มสิบ่ซอพ่อซอแม่แล้ว
หัวไก่โตไก่ตี
อีหลาจะกินเองบ่ลูกบ่
คือเพราะว่าย่านไก่หมูตาย
อืม กินเอง
อีหลาได้น้องเนาะลูกเนาะ
ใหญ่แล้วได้น้องก็ใหญ่แล้ว
นั่งมันไม่มี
ใหญ่แล้วกินเองเด้อบัดนี้
เจ้าที่หนังเที่ยง บิดหน้าหัว
อืม เยี่ยม
หนังบิดหน้าหัว ตรงไหน เอาอันหนังมันเที่ยงเที่ยงลูก
ใหญ่แล้วบ่ต้องสอปั้นข้าวกินเองโลด ไข่กระเจียวกินเองโลด
ชิ้นนางเฮามันคอย
เนาะ
ทอดกินเองเด้อ
เวลาคนเก่งเนาะ อืม
จะถูกดุร้าย นั่งจะเจ็บโลก โอ้ยบอกกัน
ประมาณ2-3 มื้อก็จะสินั่งได้
โอ้คือเก่าไหน
เขามีแต่นั่ง
คันว่าแล้วก็ซ้ำเพิ่นก็ดึงได้
บักห้ำนอนแหละพี่น้องเอ้ยป้อนข้าวเอ้ยบ่แม่นป้อนนมแล้วแล้วนอนแหละ
ป้าเมาอุ้มหาอยู่สั่ง อุ้มเปลี่ยนพ่อเปลี่ยนบ่เป็น
ยัง
พี่น้องเอ้ย ไอ้แม่สาวโพสีแล้วก็แม่น้องดำน่ะ
มันไข่บ่
เป็นหลานยายทุ่มเป็นหลานยายเงิงเป็นหลานยายดำแล้วบ่แม่น
เป็นน้อง บ่แม่นหลานเป็นน้อง
เป็นน้องนะ
เป็นญาติกัน
เป็นญาติแต่บ่แม่นแบบว่าไล่หัวกันออกมาพี่น้อง
เป็นญาติ
มีไอ้พี่น้องถามมาว่าแม่น้องดำน่ะเป็นพี่น้องกันแท้ๆบ่ว่าซั่น
บ่เป็นญาติกัน
เป็นญาติกันพี่น้อง คือแม่น้องดำกับแม่น้องโพสีน่ะแม่นอีหลีน่ะเป็นเอื้อยกับน้องกันพี่น้อง
แม่น
แม่นเขาเป็นเอื้อยกับน้อง แต่เอื้อยกับน้องเขาไอ้ยายทุ่มนี่มียายทุ่มยายเงิงยายเขียวเสวยสามคนพี่น้องเอ้ย
แม่น
มีกันแค่สามคน
เพิ่นคอมเมนต์เพิ่นถามสาวแพงได้สาวแพงขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะผ่านทางช่องบ่าวกัปตันสาวแพงเพิ่นบ่ได้ตอบคอมเมนต์
กัปตันก็บ่ได้ตอบคอมเมนต์เต็มหยัดพี่น้องเลยขอโทษขออภัยเดี๋ยวสิตอบอยู่
เพิ่นยังอันนั้นเนาะพี่น้องยังใส่นั่นย่านเวียนหัวหั่นนะเฮาอยู่เฮือนไปแหงอยู่ใกล้หมดใกล้หมอเนาะคันพักผ่อนบ่เพียงพอยันวิ่งยันเวียนพี่น้องเอ้ยขออนุญาตหลายๆเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ตอบก็ได้เดี๋ยวเพิ่นดีขึ้นก็สิตอบดอกพี่น้อง จับเพิ่นให้อันอยู่กำ3 คืนเนาะก็สินั่งภาวนาบ่ให้อันนี้ปานใดพอแต่มีแต่อดสาลงคลิปพี่น้องเอ้ย
พุทโธอีมัสมิงบอกว่า
โอ้ยกูบอกแล้ว
มีแต่อดเอาเนาะอดเอาให้เพิ่นคลิปลง
ตาไว้
เอาไปเลยก่อน
แม่ใหญ่เหมือนกับแม่ใหญ่แบ่มาเล่นนำสาวแพงเนาะเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน
กัปตันน่ะพี่น้อง
ของป้าเมาก็บ่เอาหลานบ่เป็น
เออ
เป็นกับแม่นมอยู่แล้วครัวใหม่เมืองใหม่เนาะ
ลงไปอาบน้ำลงในห้องอาบไปของน้ำใส่บาทเดียวเพราะว่าเจ็บสัตว์11งอนเพราะว่าจะแรงจุดจุด
อยู่เทิง
ไผ
ลงไปอาบน้ำห้องน้ำ
เพิ่นนะ
มา
อีว่าน่ะ
เจ็บหัว
ไปถอกน้ำใส่โล
ยามมื้อคืนนอนเดิก กำลังนอนกาแฟ
กลางเว็นนั่นแม่นมเพิ่นเด้อเบิ่งน่ะ
กาแฟสองถุงเนาะ
ได้น้ำอ่ะ
ผู้ละสองถุง
ตายก็ตายหั่นน่ะ ไปเปิดฮอดบ่ได้
ตอนนี้แม่นมสลบพี่น้องเอ้ย แม่นมสลบ
จักนาทีเลยล่ะ จักนาทีเบิ่งให้อ้ายดูน่ะ
ฮะ แม่ใหญ่เหมือนเว้าสู่ฟังได้ ไปอาบน้ำเจ็บหัว
ฮ้องเอื้อยบูมมาเบิ่งให้อ้ายดูน่ะ
อย่าปวดบ่เป็นมัน
ไปฮ้องเอื้อยบูม ไปฮ้องเอื้อยบูมมาเบิ่ง
เอื้อยบูมก่อนลูก
บ้าง แล้วเยอะอีกมัน
จักนาทีแล้ว
10
10 แล้วบ่
โอ้ย
เขา
ลาบเทาก็แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
เขาไปยังลูก มันสิไปเหยียบบักน้อง
แม่น้องโพสี แล้วก็แม่น้องดำน่ะเป็นเอื้อยกับน้องกัน
FC เพิ่นถามบ่
แม่สาวโพสีน่ะเป็นเอื้อยแม่น้องดำพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอื้อยก็บ่แม่นเอื้อยลูกแม่เดียว ลูกคนละแม่ ลูกเอื้อยลูกน้อง
บ่แม่น
แม่เดียวกัน
แม่เดียว
โอ้ย
สาวแปรกับสาวตอด
แม่ดำเท่าไหร่
สาวแปรกับสาวตอดนั่น
แม่บักคอด <laughs> เพิ่นสิว่าแม่ดำกัปตันอีกแล้ว มันหลายดำเนาะ
นี่เด้อพี่น้อง แม่สาวโพสีน่ะชื่อสาวแปร แม่น้องดำน่ะชื่อสาวตอด คันเอิ้นตามศักดิ์กะ เฮากับเอิ้นเพิ่นน่ะเป็นน้าสาว เป็นญาติกันพี่น้องเอ้ย เป็นญาติเนาะ เว้าแจ้งๆ ให้ฟัง
หรือผ้าปูที่อันนี้นะ
คันไปไล่เรื่องเอื้อยน้องก็น่ะ หัวก็หลายแล้วเนาะ เจ๊หนอก เจ๊หนวด แม่สนอกสนี่
ผ้าห่มเนาะ
แม่น
เป็นหยังอันนี้นะ หัวกอกน้ำ
แต่พี่น้องมัน
พี่น้องยายเขียวเสวยน่ะมีกันแค่สามคน
มีแค่สามคน แม่ใหญ่ทุ่ม แม่ใหญ่เงิง แม่ใหญ่เขียวเสวย แม่ใหญ่ทุ่มนี่เป็นแม่ของป้าเมาเนาะ มีแต่สามพี่น้อง ที่เว้ามาว่าเป็นพี่เป็นน้องน่ะเป็นญาติญาติพี่น้องเอ้ย
เป็นญาติกัน
เป็นญาติกัน บ่แม่นพี่น้องเพิ่นดอก แม่เขียวเสวยเว้ามื้อนี้น่ะ เป็นญาติญาติกันเด้อ
นอนง่ายแล้วมันอันนี้เด้ มันทน
เพิ่นก็งง
ญาติกันนั่นแหละพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เป็นญาติเนี่ย เป็นพี่น้องกันกับพี่น้องกัน อันแบบว่าพี่น้องอันเดียวกันเนี่ย ไหลเลือด สายเลือดอันเดียวกันเนาะ แต่บ่แม่นลูกถีบหัวกันออกมาเนาะ
ถีบหัวยันตีนน่ะมีแต่สาม
เออ มีแต่สามคนเขา เหลือสองพี่น้องเอ้ย เหลือยายเงิงกับยายเขียวเสวยตอนนี้
แม่น
ฮอดส่ำนี้กัปตันก็สิปิดคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อพี่น้อง สบายดี สบายดี
มันก็อีหยังคือดังแท้ดังหว่าแท้